สวัสดีนะครับ พี่น้องเพื่อนๆทุกทุกคนนะครับที่ติดตาม Skyfast host อยู่นะครับขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ หรือการจด โฮสติ้งนะครับ หรือการสั่งซื้อโฮสติ้งนะครับ ในเว็บ Skyfast เนี่ยจะเป็นผู้ให้บริการโฮสติ้งพื้นที่นะครับ ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศของ ยู เอส อินเดียนะครับแล้วก็ ยู เค นะครับ ตามด้วย เอช เค ฮ่องกงนะครับ ก็ในส่วนของอแต่ละพื้นที่นะครับที่เราอยากจะใช้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกพื้นที่ได้นะครับ อันนี้เป็นโซนของเอเชีย โซนของยุโรปนะครับ แล้วแต่จะเลือกนะครับ ถ้าใครอยู่เอเชียอยากจะเลือกเอเชียนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ อินเดียกับฮ่องกงนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเลือกของยุโรปนะครับ ซึ่งมันไม่แตกต่างมากนะครับ เพราะว่า Google เนี่ยก็ใช้ยุโรปนะครับ Facebook เองก็ใช้ยุโรปนะฮะ ก็คือ ยู เอส นะครับเป็นหลัก เพราะว่าต้นทุนมันจะต่ำนะฮะ ในเรื่องของความเร็วเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ มันเพียงแค่การอัปโหลดเข้าไปนะฮะ อัปโหลดไฟล์เข้าไป เอฟ ที พี มันอาจจะช้านิดนึง แต่ว่าในส่วนของความเร็วการโหลดหน้าเว็บเนี่ยมันจะมันจะไม่ได้ช้านะฮะ มันจะเท่าๆกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ network ค่อนข้างที่จะแรงสูงแล้วนะฮะ ในส่วนการจดทะเบียนนะฮะ ในส่วนของการสั่งซื้อบริการนะครับ เราสามารถที่จะเลือก plan ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะจดห้าสิบ บาท ห้าสิบเอ็ด บาทนี้นะฮะ สั่งซื้อบริการนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของต่อปีนะครับ รายปีนะฮะ ก็คือตกอยู่ที่เดือนละ ห้าสิบเอ็ด บาทนะฮะ จะแตกต่างนี่ก็คือ สาม เดือนต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนนะฮะ คือไม่ต้องงงนะฮะ อันนี้คือ สาม เดือนนะครับ ราคาต่อเดือนก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าจะเป็น สาม เดือนนะฮะ เราสามารถเลือก หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีได้ แต่ถ้าสอง plan นี้คือมีให้เลือกแค่ หนึ่ง ปีนะครับ โอเคนะครับให้เรากดสั่งซื้อนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาหน้านี้นะครับ จะถามว่าคุณมีโดเมนหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็คลิกที่ต้องการสั่งซื้อโดเมนใหม่ แต่ถ้ามีแล้วเนี่ยก็ให้กรอกชื่อโดเมนของเรานะครับ สมมติว่าผมกรอกโดเมนนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมมีโดเมนแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็สั่งซื้อโดเมนตัวใหม่นะครับเอาไปที่ continue แล้วก็ check out นะครับปึ๊บ นี่นะครับ จะเข้ามาหน้านี้ ซึ่งราคา ห้าสิบเอ็ด บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะรวมยอดนะครับ อยู่ที่ หกร้อยสิบสอง บาทนะครับ เป็นราคารายปีนะฮะ ซึ่งถ้าใครมีคูปองก็สามารถใช้งานได้ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรา create account นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ในส่วนของ account เนี่ยให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะฮะ กรอกชื่อนะครับ ปึ๊บ นี่อีเมลที่ company นะฮะ ชื่อร้านหรือไม่กรอกก็ได้ในส่วนนี้นะฮะ address นะครับ กรอกไปนะครับ โอเคนะฮะ state นะครับ สามารถเลือกจังหวัดได้นะครับ ว่าอยู่ที่ไหน Bangkok ก็อยู่ Bangkok นะครับ ผมเลือกด้านนี้ เบอร์โทรนะครับ จะใส่เลขศูนย์ก็ได้ หรือไม่ใส่เลขศูนย์ก็ได้นะครับ phone นะครับ เป็น mobile นะครับ อันนี้เป็น mobile สองนะครับ password นะครับ ต้องประกอบด้วย ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษนะครับ เดี๋ยวนะฮะ สักครู่ นี่นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวอย่างนี้ก็แสดงว่าผ่านแล้วนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเป็นสีเขียวอย่างนี้ผ่าน เดี๋ยวผมใช้อีเมลอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว โอเค ใช้อีเมลนี้ดีกว่า นี่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย create account นะฮะ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปยังเขาเรียกว่า เดี๋ยว อ่า เป็นสมาชิกอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับ ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วล็อก ล็อกอินได้เลยครับ ปึ๊บ ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะฮะ ก็คือวิธีการเลือกชำระเงินนะครับ โอนผ่านธนาคาร กับ PayPal นะครับ อันนี้เป็นธนาคารไทยนะครับ ก็คือรองรับเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น นะครับ ถ้าเป็นโอนผ่านธนาคารนะครับ ก็ให้เลือก ชำระเงินออนไลน์นะครับ ปึ๊บ ก็รอสักครู่นะฮะ ผมเช็คเมลสักครู่นะฮะ ปึ๊บ นี่นะฮะ ก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ เมื่อกี้ยอดเงินอยู่ที่ หกร้อยสิบสอง บาท ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ในส่วนของ อีเมลก็ยังไม่ได้แจ้งเตือนมานะครับ ในส่วนของถังขยะก็ยังไม่ได้แจ้งเตือนมานะครับ ถ้าใครลืมนะครับว่า เอ่อ เท่าไหร่ ต้องชำระเท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่าลืมจะไปดูว่า เรา สั่งซื้อบริการอะไรบ้างนะครับ ให้เราล็อกอินนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคลิกตรงนี้นะครับ บัญชีของฉันนะครับปึ๊บ จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ My Billing นะครับ ก็คือการเงินนะครับ แล้วก็ Pending Pay Payment นะฮะกำลังรอชำระหนี้นะฮะ ก็ราคา หกร้อยสิบสอง บาท ให้เราติ๊ก Pay นะครับ จากนั้นเนี่ยคืออันนี้คือมียอดเงินอยู่แล้วนะฮะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ให้คลิกที่เลือกโอนเงินนะฮะ โอนเงินผ่านธนาคารแล้วก็ continue นะฮะ ใส่ชื่อโดเมนเมื่อกี้นะครับ หรือเลข ไอ ดี ก็ได้ ที่อยู่อีเมลนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ช่องทางการชำระเงิน วันที่โอนเงิน เวลาโอนเงินนะฮะ แล้วก็แนบสลิปนะฮะจำนวนเงินที่โอนเท่าไหร่ครับ หกร้อยสิบสอง บาท สลิป สลิป เดี๋ยว สมมุติก่อนนะ อ่า นะ สลิป สลิป มีสลิปไหม เดี๋ยวผมเอา อันนี้เป็นสมมุติก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค หลังจากนั้นให้รอสักครู่ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าใครเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะแชทกับ Facebook Page ก็ได้นะฮะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ยืนยันการชำระเงินก็รออีเมลตอบรับกลับมานะครับ เสร็จสิ้นการสั่งซื้อนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ หากใครมีปัญหาอะไรก็ติดต่อทาง inbox ของ Facebook Page ของ Skyfast หรืออช่องทางติดต่อเราตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ